สิ่งที่ หลายๆคนประสบ นะในการที่เรานี่ยืนหยัดอยู่บนความถูกต้องเรียนรู้เรื่องราวของอิสลามนะครับแล้วเราอาจจะต้อง มีความรู้สึกโอ้ท้อแท้กับมันบ้างนะครับ เราก็พยายามศึกษาเรียนรู้ให้มันอยู่บนความถูกต้องแล้วเนี่ยก็ยังมี บางคนบางพวกบางกลุ่มอาจจะมองเราว่าเป็นคนที่ สุดโต่งเกินไปประมาณอย่างนั้นนะก็ให้เราเนี่ยพยายามใช้หลักของความซอบัตอดทนนะครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ประสบกับความสำเร็จ ผมอยากจะหยิบยกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ บอกเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่ง บอกว่า ไมยูริดิลลาฮุบีฮิคอยรอนยุฟักกิฮุฟิดดีน รอซูลบอกว่าใครก็ตามที่อัลลอฮ์ประสงค์ให้เขาเนี่ยได้รับความดี ยุฟักกิฮุฟิดดีน อัลลอฮ์จะให้เขาเนี่ยได้เข้าใจเรื่องราวของศาสนาเป็นอย่างดี หลายคนในเรียนรู้เรื่องราวของศาสนา นะครับ เรียนแล้ว แต่คนที่จะได้รับความดีเนี่ยต้องมีความเข้าใจ ต้องมีความเข้าใจ อิบนุตัยมียะห์อธิบายในหะดีษบทนี้บอกว่าที่บอกว่าใครที่อัลลอฮ์ประสงค์ให้เขาได้รับความดีเนี่ยเขาจะได้รับความเข้าใจในหลักการของศาสนาแกอธิบายแบบนี้นะครับบอกว่ากุลลุมันอารอดบิฮิคอยรอนทุกคนที่อัลลอฮ์ประสงค์ให้เขาประสบความดีเนี่ย เขาบอกว่าลาบุดดาอันยุฟักกิฮุฟิดดีนจำเป็นที่คนคนนั้นจะต้องเข้าใจเรื่องราวของศาสนามันลัมยุฟักกิฟิดดีน ลัมยุริลลาฮุบิฮิคอยรอนใครที่เรียนไปแบบไม่เข้าใจ อัลลอฮ์ก็ไม่มีทางให้เขาประสบกับความดี เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนเรื่องราวของศาสนาเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือ ไม่ใช่เรียนแบบ เรียน เอาเสริมประดับความรู้แต่ว่าไม่ได้มีความเข้าใจความเข้าใจเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้เกิดความดีและความดีนี่มันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราเกิดกับคนรอบข้างเราที่ได้รับประโยชน์จากเราได้รับความดีจากตกถ่ายทอดมาถึงตัวเราที่เราถ่ายทอดต่อไปอีกมันเป็นสิ่งที่เกิดความดีขึ้นเป็นลูกโซ่ไปนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาเรียนสิ่งหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจ เป็นเรื่องที่สำคัญต่อบทเรียนนั้นๆนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ย เขาบอกว่า เป็นตัวอย่างของคนในยุคอดีตที่เรียนและไม่เข้าใจ นะครับ มีเรื่องเล่าเขาบอกว่ากอละอะฮะดุสซะลัฟก็คือหนึ่งในคนยุคสลัฟก็คือยุคในช่วง300ปีแรกของอิสลาม นะครับ เขาบอกว่า อันนะรอจุลันมีคนคนหนึ่ง ยุกซิรุมินัสศอลาตกับละศอลาติลฟัจรีมีคนคนหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าแกเนี่ยจะละหมาดก่อนซุโบฮ์ ละหมาดเยอะทำอะไรเยอะแยะมากมายละหมาดแล้วลุกขึ้นละหมาดอีกละหมาดแล้วละหมาดอีก ละหมาดเยอะฮะ ก่อนซุโบฮ์ ละหมาดเยอะมากเลย ปรากฏว่า มีคนไปห้ามเขาเขาบอกลัมมานะฮาฮุวะซะจเราะ มีคนไปห้ามเขาเอ้ยทำแบบนี้ไม่มีรูปแบบนะนบีไม่ได้ทำเอาไว้ เพราะละหมาดก่อนซุโบฮ์นี่มันก็มีแค่ละหมาด2 รอกะอัตเท่านั้นนะที่นบีบอกว่ารอกอะตัลฟัจริคอยรุนมินัดดุนยาวะมาฟีฮา2 รอกะอัตก่อนซุโบฮ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อะไร ดีกว่า ดุนยา นะทั้งมวลเลย รวมถึงสิ่งที่อยู่ในดุนยาทั้งหมดแต่ว่านบีก็ส่งเสริมว่าถ้าเราจะละหมาดซุโบฮ์นี่นะ ลุกขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ให้ละหมาด2 รอกะอัตแล้วก็รอเข้าอิหม่ามอิกอมัตก็ละหมาดพร้อมกันไปนี่แหละคือสิ่งที่เป็น2 รอกะอัตที่ดีเลิศที่สุด ไม่ว่าจะนบีจะเดินทางหรือไม่ได้เดินทางนบีไม่เคยทิ้ง2 รอกะอัตนี้เลย แต่ปรากฏว่าไอ้ขัวเนี่ย ทำไมครับ เขาละหมาดแล้วละหมาดอีกละหมาดแล้วละหมาดอีกละหมาดเยอะมากพอคนไม่บอกว่า เฮ้ยไม่มีนะเขาห้ามนะนบีห้ามไม่ให้เราละหมาดแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าไง ฟะกอละรจุลชายคนนี้ก็บอกว่า ฮัลยุอัซซิบุนิลลา อะลัสศอลาตอัลลอฮ์จะอาซาบฉันเหรออัลลอฮ์จะลงโทษฉันเหรอที่ฉันละหมาดเนี่ยอัลลอฮ์จะลงโทษเหรอ นี่พี่น้องเคยได้ยินคำแบบนี้ไหม ถ้าฉันจะอ่านกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์จะลงโทษได้เหรอฉันจะไปอ่านกุรอานในกุโบร์อัลลอฮ์จะลงโทษเหรอ นะถ้าฉันจะทำแบบเนี้ย อัลลอฮ์จะลงโทษเหรอ มักจะมีวลีแบบเนี้ย นะครับเหมือนกับชายคนนี้เนี่ยเขาละหมาดเยอะละหมาดมากแต่การละหมาดของเขาเนี่ย ถูกห้ามเอาไว้ เขาก็เลยถามว่าการที่ฉันละหมาดเนี่ยอัลลอฮ์จะลงโทษเหรอ นะการที่ฉันละหมาดเนี่ยฉันไม่ได้ไปเสพยาไม่ได้ไปอะไรแต่ฉันละหมาดเนี่ยฉันโดนลงโทษเหรออัลลอฮ์จะลงโทษเหรอ นะครับ ดูวิธีการตอบของคนรู้นะครับ เขาบอกว่าก็ละละไม่หรอก นะวะลากินยูอัซซิบกะอะลามุคอลฟะติกัสซุนนะห์ ท่านไม่ได้ถูกลงโทษในเรื่องของการละหมาดหรอกแต่ถูกลงโทษอันเนื่องจากทำค้านกับซุนนะห์ของนบี เพราะซุนนะห์ของนบีไม่มีทำแบบนี้ไง ไม่ใช่เรื่องการละหมาดที่จะถูกลงโทษแต่ถูกลงโทษเพราะการกระทำของคุณเนี่ยไม่มีรูปแบบจากนบี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเรียนแล้ว เราต้องทำความเข้าใจว่า ไอ้การปฏิบัติของเราเนี่ยนอกจากเราจะปฏิบัติแล้วเนี่ย เราต้องถามหาก่อนว่ามันสอดคล้องกับซุนนะห์ของนบีไหม เพราะมันถึงจะทำให้เราเนี่ยไปถึงปลายทางแห่งความสำเร็จได้ นะเพราะฉะนั้นเวลาเราหลายคนเรียนแล้วก็มักจะมาอ้างตรงนี้ว่า ไอ้เราที่เราละหมาดเยอะๆเนี่ยมันผิดไหมล่ะ นะถ้ามันขัดกับซุนนะห์มันคือคำตอบว่าผิด นะต่อให้ละหมาดสักพันรอกะอัตร้อยหมื่นรอกะอัตก็แล้วแต่ มันก็เป็นความผิดอยู่ดีถ้าไม่มีรูปแบบและสิ่งนั้นมันค้านกับซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ นี่คือสิ่งที่ เป็นความสำคัญอย่างยิ่ง